สวัสดีค่ะ วันนี้เราสิมากินแหนมเนือง เอา ทาแหม
หาเราเด้เนี่ย นี่คำที่สามละเด้เนี่ย
จักคำแล้ว
นี่คำที่สาม
กินแหนมเนืองนี่ต้อง
แหนมเนือง
กินคำน้อยบ่ได้เด้แม่นบ่แม่
บ่ค่ะต้องอ้าปากกว้างๆ
แบบใดคะ
แบบจังซี่ค่ะ
เพราะว่าเครื่องมันหลาย
งวม
อืม แซ่บ
เครื่องมันหลายใส่หน่อยบ่ได้เด้
อืม
ถามผู้เกิดก่อน ผู้ใดเกิดก่อน
นี่ตัวผู้เกิดก่อนหมู่
การกินแหนมเนือง เอาผักไว้ล่าง
เออ
หรือว่า เอาอัน เนี้ยแผ่นอันนี้ไว้
แล้วแต่
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่ถนัดบ่
แล้วแต่ฐานะลูก อืม
บ่สูตรมันจริงๆแม่ฮู้จักบ่
แม่บ่ฮู้จักมาฮู้จักกิน
<laughs> หูแต่กิน
บางเทื่อแม่ก็เอาไว้ทั้งผักบางเทื่อแม่ก็เอาไว้ใต้ผักนี่
แล้วแต่มันบ่แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวกค่ะ
แล้วแต่คำใดเอาอันใดไว้ทางล่างทางเทิงก่อนก็ได้
แม่น
อืมคำที่เท่าใดแล้วนะ
อันนี้คำที่สี่แล้วจ้ะ
แบบแซ่บ
ที่จริงใส่อย่างละหน่อยเด้
อันนี้มีอะไรบ้างคะใส่อะไรไปบ้าง
บักม่วงก็ใส่ชิ้นหนึ่งบักแตงก็ใส่ชิ้นหนึ่งกระเทียมก็ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
กล้วย
อืม
เหลือ
กล้วย
กล้วย
ไอ้บักพริกเนี่ย
บักพริกพร้อม
กล้วยพร้อม
บัดนี้ก็กล้วยก็ใส่ชิ้นหนึ่งอันนี้ก็ใส่ต้นหนึ่งเนี่ย
ใส่อย่างละชิ้นละ
อย่างละ
เออแต่ว่ามันน่ะคือคำใหญ่แท้หือ
อย่างละนะ เออ
บัดนี้ก็มาตัก
มันหลายอัน
มันหลายอย่างรวมกันแหมมันก็ใหญ่ตัวเนาะ
แม่นบัดนี้ก็มาห่อจังซี่จักหน่อยนี่
อืมๆๆ
ห่อจังซี่ตอนนี้ก็ใส่ปากจังซี่
อื
แล้วก็ยำแซ่บ
ม
วิธีสาธิตกัน
วิธีสาธิตการกิน สาธิตการกินแหนมเนือง ยำนี่นะอันต้องยำปากยุ่มๆบ่ เว้าบ่ทันได้
แม่น
เว้าบ่ทันได้
เว้านำไผบ่ได้นะคะ
อืม
คันกินแหนมเนือง
บอกว่ากินแหนมเนืองห้ามไปกินครับผู้บ่าว
เออ
แม่น
อยากอาย
จะเป็นเดตแรกบ่ได้เดะ
แม่นแม่น
บ่ถ้าเป็นผู้บ่าวแบบว่าคบกันโดนนี่โอเคอยู่แบบรู้กันแล้วจั่งซี้นะแต่ว่า
ก็นี่สิเป็นคำสุดท้ายในคำที่ห้า
เด็ดเด็ดแรกบ่ได้
ถ้าเดตแรกนี่เดตแรกเดตสองอั่นชวนไปกินแหนมเนืองนี่สิอยากอายแหน่จักหน่อย
แต่สุพิตาบ่เป็น
เพราะว่า
เดตแรกบ่
ใส่สองอัน
เด็ดได้กะสร้าง
บ่
สุพิตา ทำให้เขารู้ไปเลย
ว่าฉันเป็นแบบนี้เหรอ
ปลดปล่อยออกไปเลยว่าตัวเองมีอะไรอย่าจะไปกักแหนมแม่
ก็แบบว่าอั่น ก็แบบว่าอั่นสมัยเป็นสาวจั่งซี้นะแบบว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกับผู้บ่าวจั่งซี้บ่กล้าอันนี้เดะ
บ่กล้าอันดูทอดเซน
กินอันแบบเออดูดเส้นบ่กินเดะต้องใส่ตักใส่ช้อนก่อนจั่งซี้นะ
แต่ว่าเว้าซื่อๆเนาะเว้าแม่เกิดโดนว่า
อา
อันนี้ ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวตั้งแต่จีบบ่าวแม่บ่เคยได้กินจักเทื่อ
มีบ่แหนมเนืองสมัยก่อนบ่ทันมีเนาะ
บ่ อันแม่ได้ลูกสองแล้ว
จั่งได้กินบ่
จังได้กิน
มีอยู่อุดรเนาะแม่เนาะ
อืม
บ้านเฮาบ่มีหมะ
เขาเคยไปกินอยู่แต่
มารู้จักอยู่นี่คือกัน
กินอยู่อุบล
มารู้จักอยู่สารคาม วีทีไปเปิดอยู่สารคามรู้จักแต่ว่าก็บ่เคยกินดอก ว่าบ่ค่อย
นี่มาหัวใจอยู่อุดรมากินเป็นอยู่อุดร
อั่นมักปานใดกินได้อยู่คำสองคำ
อันนี้คำที่ห้านะคะ
ไปกินอยู่วิธีกัน
คำที่ห้าแล้วค่ะ
ไม่ใช่
ไปกับไผกับทาง
มันก็กินเลยเลยอ่ะ
กินให้เขาเห็นเลย
อยู่อุบลก็มีเดะอันอินโดร้านอินโดแม่ไปเนาะบ้านแม่ หนูอยู่ศรีสะเกษก็ไปทางกินอยู่อุบล
ไม่อิ่มแล้วไปละ
เอาจักคำอิ่ม
อ่าข้าว
ห้าคำแม่จีห้าคำอิ่มตาลสิประมาณสามคำอิ่ม
แท้ คันไอ้ตำไม่กินในพักบ่ย่างนี่
เออก็บ่เออแล้วมากินนำนะ
เอาเออแล้วมากิน
เออแล้วนั่ง
เอาแล้วออกต่อบ่
บ่นั่งบ่มา
บ่มักใส่ปานนี้
อืม
แต่ว่าแดงแหนมเนืองเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ใคร ถ้ามักกินก็คือมักกินอันนี้ มักกินวีที
แดงก็แซ่บ
น้ำแดงมันจะออกแบบ ใสๆแล้วอันนี้ของวีทีมันจะออกแบบข้นๆ
แดงแซ่บ มาแดงอยู่
อย่าลืม ใครมาที่อุดร
อย่าลืมนะคะ
เป็นของขึ้นชื่ออุดร
เป็นของขึ้นชื่อเมืองอุดรก็คือแหนมเนืองวีทีนะคะตอนนี้เพิ่นมาเปิด ร้านใหญ่
คันมาบ่ คันบ่ได้กินคือถือว่าบ่ฮอดอุดร
แม่น อยู่ตรง
กำลังมาได้กินอยู่นี่ล่ะคือกัน มาอุดรกำลังได้กิน
ขี่รถไปซอยเอาข้าวเดียวนะคะ จะเอาแบบเป็นของฝากของต้อนก็ได้ แบบว่าพร้อมทานก็ได้แบบเดินทางก็ได้นะคะ
อิ่มแทนข้าวพุ่นเด้อจ้า
สะดวกสบาย
แม่นแม่นเอี่ยมท่านเขา
อีหลี
อยากเป็นลูกไผ่แหนมเนืองเหรอ
โอ้
เบิ่งเรด้ากินแหน่
แบบใส่สมาธิบักคัก
คำของเรด้าน่ะ
โอ้โห หน่อยอยู่
กัน
ยันมาเบิดโอ้ย
ห้างห้างห้าง
อาลู
ห้างห้างห้าง
อ้าย
เออ
อืม
<laughs> การห่อตรงนี้ skill การห่อนิดนึงเด้ ต้องให้มันแน่นๆแหน่จักหน่อย ไปแล้วค่ะซิมน้ำหมูก่อนจะคำ ฝากติดตามช่องวราพาเพลินช่องพี่วิสุพิตา ช่องน้องแป้งณธิดาพาเลาะช่องกินแซบนัวครัวหมอลำโดยพี่น้ำอ้อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายไปพร้อมกับคำแหนมเนืองของพี่วิ <laughs> เลิศ ฟินค่ะบ๊ายบายค่ะ